เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ มีข้อมูลอยู่ในมือเต็มไปหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนมันให้เป็นแอปพลิเคชันเจ๋งๆ ที่ใช้งานได้จริงได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า Streamlit กับ Snowflake จะเข้ามาเปลี่ยนเรื่องยากๆ พวกนี้ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวได้ยังไง แค่ใช้ภาษา Python เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปยุ่งกับโค้ดเว็บวุ่นวายวุ่นวายเลย โอ้โห คำพูดนี้มันน่าจะโดนใจใครหลายคนเลยใช่ไหมครับ ที่แบบอยากสร้างแอปจากข้อมูลนะ แต่พอเจอชื่อ JavaScript HTML CSS เข้าไปเท่านั้นแหละ ถึงกับต้องถอยเลย นี่แหละครับ Streamlit เกิดมาเพื่อทลายกำแพงที่ว่านี้จริง ๆ และโซลูชันที่ว่าก็คือ Streamlit in Snowflake นี่เองครับ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นแอปได้จริง ๆ นะครับ แค่ใช้ Python ภาษาที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ Streamlit in Snowflake ก็คือเฟรมเวิร์กที่เราสร้างแอปข้อมูลที่มันโต้ตอบได้เนี่ยด้วย Python เพียวๆเลย และที่เด็ดที่สุดคือทุกอย่างมันจบในที่เดียวครับ อยู่ในบ้านของ Snowflake ที่ทั้งปลอดภัย แล้วก็ทำงานด้วยกันได้แบบเนียนกริบเลย โอเค มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากปัญหาจริง ๆ ในโลกการทำงานเลย แล้วเราจะค่อยๆ ไปเจาะลึก 3 หลักการสำคัญ ที่จะเปลี่ยนให้เราสร้างแอปธรรมดาธรรมดากลายเป็นแอปสุดเทพได้เลย เรามาเริ่มกันที่เคสจริง ๆ กันเลยดีกว่า แอปที่ว่าเนี่ยชื่อ Snippet ครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่แบบโคตรจะคลาสสิกเลยนะ นั่นก็คือเรื่องการสื่อสารในทีมนี่แหละ เรานึกภาพตามนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยการอัปเดตงานกันแต่ละทีคือสงคราม Reply All ในอีเมล โอ้โห วุ่นวายสุดๆ หาอะไรก็ไม่เจอ แต่พอมีแอปนี้ปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นแอปง่ายๆ clean clean ที่เดียวจบ ทั้งส่ง ทั้งดูอัปเดตรายสัปดาห์ เอาละครับ มาถึงหลักการข้อแรกกันแล้ว ข้อนี้เป็นเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกเลยนะ มาดูกันว่าจะสร้างแอปให้มันใช่ตั้งแต่เริ่มได้ยังไง จำคำนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ อย่าลอกมาแบบพิกเซลต่อพิกเซล นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปเลยนะ คือพยายามจะสร้างของใหม่ ให้หน้าตาเหมือนเครื่องมือเก่าเป๊ะๆ สไลด์นี้คือ keyword สำคัญเลย มันคือความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยนะ ระหว่างไอเดียที่แย่กับไอเดียที่ดี ไอเดียที่แย่คืออะไร คือพยายามจะสร้างโปรแกรมอีเมลทั้งโปรแกรมขึ้นมาใหม่ใน Streamlit ซึ่งมันไม่ work ไอเดียที่ดีคือโฟกัสไปที่แก่นของมันจริง ๆ คืออะไรล่ะ ก็แค่กรอกข้อความ กดส่ง แล้วก็แสดงผลให้มันชัดๆ จบ ง่ายๆ แค่นี้เลย เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าแอปมันค่อยๆ โตขึ้นมายังไง สเต็ปแรกง่ายสุดๆ มีแค่กล่องให้พิมพ์ข้อความจบ สเต็ป 2 เพิ่มปุ่มส่งเข้าไป พอกดปุ๊บ ข้อมูลก็วิ่งไปเก็บในตารางของ Snowflake เลย และสเต็ปสุดท้ายก็คือการเอาข้อมูลที่ส่งไปแล้วเนี่ย มาแสดงผลให้มันดูดีอ่านง่าย อยากดูรายละเอียดก็กดขยายดูได้ มาต่อกันที่หลักการข้อที่ 2 ครับ ข้อนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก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 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อแอปของเรามันไม่ได้เล็กๆแล้ว ข้อมูลเริ่มเยอะขึ้น คนใช้เริ่มมากขึ้น เรื่องนี้แหละ ที่จะเป็นตัวตัดสินเลย ประโยคนี้คือแบบคมกริบเลยอะเขาบอกว่าวิศวกรรมข้อมูลนิดเดียว มีค่ากว่าวิทยาการข้อมูลมหาศาล แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือแอปที่มันช้าๆ อืดๆ เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่โค้ดหรอก แต่อยู่ที่ข้อมูลต่างหาก การที่เรายอมเสียเวลาจัดการข้อมูลเบื้องหลังให้ดีเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการไปนั่งแก้ปัญหา Data Science ปวดหัวหอทีหลังเยอะเลย แล้วก็มาถึงคำถามที่ทุกคนต้องเจอแอป Streamlit ของฉันมันช้า จะทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ยังไง เชื่อว่าหลายคนเจอปัญหานี้อยู่แน่ๆเลย โดยเฉพาะเวลาที่ข้อมูลมันเริ่มใช่ไม่เล่นแล้ว นี่แหละครับคือคำตอบ ทางที่ช้าคืออะไร คือปล่อยให้แอปของเราเนี่ยต้องมานั่งประมวลผลข้อมูลดิบกองมหึมา ส่วนทางที่เร็วกว่าเยอะเลยก็คือ เราโยนงานหนักๆทั้งหมดไปให้ Snokflake จัดการให้เสร็จก่อนเลยครับ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Dynamic Table คิดภาพง่ายๆนะครับ มันเหมือนเราเตรียมวัตถุดิบปรุงสุกไว้เรียบร้อยแล้ว แอปของเรามีหน้าที่แค่มาตักใส่จาน เสิร์ฟได้เลย เร็วสุดๆ ดูที่กราฟนี่สิครับ เห็นภาพชัดเลย จากที่เคยต้องรอแอปโหลดตั้ง 1.5 วินาที พอเราเปลี่ยนมาใช้ Dynamic Table ปุ๊บ เหลือแค่ 0.1 วินาที โอ้โห มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงหลักการข้อสุดท้าย ข้อที่ 3 คราวนี้เราจะยกระดับเกมขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการดึงพลังของ AI เข้ามาช่วย ไม่ใช่แค่ทำให้แอปเราฉลาดขึ้นนะครับ แต่กระบวนการสร้างแอปของเราก็จะฉลาดขึ้นด้วย ก่อนอื่นเลยมารู้จักกับ Snokflake Cortex กันหน่อย พูดง่ายๆเลยนะ มันคือบริการที่ทำให้เราเรียกใช้พวกโมเดลภาษาเก่งๆ หรือ LLM ได้โดยตรงจาก Snokflake เลย ไม่ต้องไปไหนไกล แค่เรียกผ่านฟังก์ชัน SQL หรือ Python ง่ายๆ แค่นั้นเอง สะดวกสุดๆ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ดูตัวอย่างนี้เลยครับ นี่คือ Insight ที่ AI สรุปมาให้จากแอป Snippets AI มันไปอ่านอัปเดตของทุกคนในทีม แล้วก็ฉลาดพอที่จะบอกได้ว่า เออ จากข้อมูลที่เห็นนะ ไทเลอร์น่าจะไปทำงานกับซาคารีในโปรเจกต์ ML อันต่อไปนะ สุดยอดไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่หมดแค่นั้นนะ ที่พีคกว่าคือ AI ไม่ได้เป็นแค่ฟีเจอร์ในแอป แต่มันเป็นผู้ช่วยเขียนโค้ดให้เราได้ด้วย ใช่แล้วครับ เครื่องมืออย่าง ChatGPT หรือแม้แต่ Snokflake Cortex เองเนี่ย เก่งมากเรื่องการปั้นโค้ด Streamlit ขึ้นมาให้เราเลย โอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนหัวใจสำคัญทั้งหมดกันอีกที ว่าเส้นทางสู่การสร้างแอปที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จำ3ข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ 1. สร้างเพื่อเป้าหมาย อย่าแค่ลอกของเก่า แต่ให้แก้ปัญหาที่แก่นของมัน 2. มากก่อนข้อมูล จัดการข้อมูลหลังบ้านให้ดีก่อน เพื่อความเร็วแบบสุดๆ และ 3. สร้างด้วย AI ใช้ AI เป็นทั้งผู้ช่วยสร้าง และเป็นฟีเจอร์เด็ดในแอปของเรา และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่าแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์ชิ้นแรกที่จะสร้างขึ้นมามันจะเป็นแอปเกี่ยวกับอะไร